จำเป็นที่กูต้องเซ็นเซอร์ไหม แต่กูก็เซ็นเซอร์ไปเป็นไอ้พวกอนาจารทั้งหลายเนื่องจาก มันไม่ได้ มันเอาออกไปได้เลยนะ ขอเปิดเพลงก่อน แล้วก็จะเรื่องทำไม ถ้าเราจะเช็คนะอ๋อ อืมขีดหนึ่งพันซากุระ ลองไว้หน้าสิเพลงนะ เออนะ วันนี้จะมาสอนร่างนี่กัน ว่าแต่ไอ้คนสอนก็ยังไม่คล่องเหมือนกันเนี่ยแต่ สอนสอนอย่างเงี้ยแหละเนี่ย ก่อนอื่นเลย คุณต้องวาดวงกลมส่วนนี้เป็นส่วนหัวนะ ตูจะไม่พยตูจะพยายามไม่ตูจะพยายามไม่นอกเรื่อง พยายามด้วยนะ แล้วก็ อืมทำอย่างเงี้ย อืม ซึ่งตูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตูจะทำอะไร ได้ ตอนนี้ สวยที่ผ่านมา อะฮะ ซี บี เอ็นเส้นทางนี้เออโทษ คือไอ้ตรงเนี้ยก็จะเป็นส่วนคอเอาจริงๆนะมันควรยาว ไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้ชอบวาดคนคอสั้นชิบหายเลย สังเกตคลิปเก่าๆที่กูชอบเผา จริงไอ้อูมารุวาดยากนะเห็นเห็นไอ้ตัวเล็กๆน่ารักน่ารักคิดว่าวาดง่ายความจริงแล้ววาดยากเลย มารุ มันงั้นกูเลยเผาให้มึงไงไอ้พวก กูไม่รู้ว่ากูตกภาษาไทยด้วยนะ ดังนั้น กูจะอ่านชื่อมึงไม่ค่อยถูก นั่นที่เพนฮะ แต่ว่าถ้าปรับให้มันเป็นแบบนี้ไม่ได้ มันก็ ก็มาที่อิงเถอะ อย่าคิดว่าเป็นอิงเฟน แล้วก็ทำแบบนี้ เป็นส่วนเอว และส่วนล่าง ขาก็วาดลงมาอย่างนี้เลยเอาจริงๆทุกคน ควรคิดก่อนว่าจะวาดท่าอะไรแต่กูก็ไม่ได้คิดหรอกตื่นมากูทำเลย แล้วก็นี่นะ แล้วก็ตัวกลมๆส่วนแขน ส่วนใครอยากให้สอนโหลด Paint to Size ก็ได้นะ ไม่ว่าอะไร ดังนั้นตูจะวาดตรงก่อนมือนี่ตูก็วาดนี่ไม่เคยแบบสวยเลย กดบล็อกไม้เพื่อทำให้เส้นมันเล็กลงลอลิงก็ทำให้ขยายใหญ่ นี่เลยว่านี้ ไม่ ถ้าเกิดว่ามือใครที่เลยเขานี่แสดงว่าเป็นคนมือยานะเป็นลูกศิษย์ไม่น่า นั่นแหละไอโรงเรียนกูนี่แบบ กูมือยาวถึงเข่า เพื่อนก็บอกว่ามึงเป็นไม่น่าเลยแต่ก็นอกเรื่องเดี๋ยวแล้วกัน โอเคนะวาดแบบนี้เลยจากนั้นก็ สร้างอีก layer หนึ่ง แล้วก็ปรับปรับ เห็นไหมไอ้ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ดูที่เมาส์นะหาหา มันคือการ ปรับความโปร่งใสโปร่งแสงหรือความเข้ม ง่ายคือความเข้มของเส้นแล้วกันนะ แล้วก็เป็นอย่างนี้ แล้วแต่เลยแต่ขอให้ใช้สีเข้ม แต่อันนี้ถ้ากู ปรับ แล้วกูจะไปแบบ ใช้ Magic Wand กวนหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่มันไม่ใช่สีแดงดีกว่า ก็ วาดส่วนหน้าไปเลยจ้า แล้วก็นี้ เกิดใครวาดมือไม่ได้ก็ฝึกเอานะ ตอนนี้เจ้าตัวก็ยังฝึกวาดส่วนผมไปก่อน นะวาดมาขอตัวเองแล้วกัน วาดตัวเองเถอะ ถึงแม้ตูจะเป็นคนผิวดำเถอะ แจ้งนะกูมีเฟซบุ๊กแฟนเพจแล้วใครจะส่งแฟนอาร์ก็ส่งมาทางนั้นได้ แต่เฟซบุ๊กส่วนตัวนี่ไม่ให้หรอก เอาจริงๆนะ ถ้าเกิดใครรู้ว่าช่องเก่ากูคือช่องอะไรก็จะรู้ ว่าหน้ากูเป็นยังไงแต่ก็ช่างเถอะ อยากได้เฟซบุ๊กส่วนตัวก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจะ ทิ้งลิงก์ไว้ พอดีกูอยู่ โรงเรียนรัฐบาลไม่ใช่เอกชนดังนั้นกูจึงไว้ผมสั้นซึ่งตรงนี้กูอยากให้ถึงตามากๆ ก็วาด ส่วนตาหน้าแล้วแต่เลยใครจะวาดยังไงกูถนัดแบบนี้นะ ซึ่งเป็นคนที่วาดตายไม่เคยเท่ากันเลย ปรับไปตรงนี้ให้มันกลับด้านได้ไหม นี่มันคือเลมนะ เกิดใครเจอปัญหาแบบนี้นะ ลบไอ้ตรงผมหน้าม้าก่อน แต่ผมหน้าม้ากูไม่ดูไว้ยาวขนาดนั้นเปล่าวะ นิดนึง อันนี้ละเอียด ชึบ ชึบ ดูจะว่าตัวเองไม่ไม่เผาเนื่องจากมันเป็นตัวของตัวเอง ก็ ใช้ไอ้ที่มันดูเป็นเชือก หาแล้วเนี่ย แล้วก็วาดไปซะวาดไอ้ตรงรอบตัวนี้ รอบไปซะ แล้วจากนั้นมาที่ อี อีปีกหรือเปล่าวะ แล้วก็กด copy เห็นไหมแล้วก็ layer เปล่าวะแล้วก็กดไปเฮ้ย copy อีกทำไมเนี่ย layer layer ครับ แล้วจะทำยังไงให้กลับด้านล่ะ กดไปที่มันเป็นสี่เหลี่ยมนี่ แล้วก็มาที่ไอ้ตรง อ่า แป๊บนึงนะฮะทุกท่าน เออนี่แหละ แล้วก็ กดไอ้ตรงนี้ เออนี่แหละ แล้วก็ สำหรับใครที่เขียนไม่ได้นะแนะนำให้ไป save as ก่อนแล้วก็ค่อยมาวาดใหม่ มาวาดต่อไม่ใช่มาวาด เออนี่แหละได้แล้วไง เห็นไหมเท่ จากนั้นไม่จำเป็นแล้ว แล้วก็ลบ กดไอ้ตรงนี้เพื่อให้มันรวมแอนิเมชันนี่เขียนได้อยู่ อืม ถึงความจริงแล้วหน้าตากูไม่ได้เป็นแบบนี้เถอะแต่ตูถนัดแบบนี้ เอาผมหน้ามาไปซะ ผมหน้ามาเราก็จะประมาณนี้ ว่าจมูกด้วยนะเดี๋ยวมันหายใจไม่ได้เอาจริงๆงั้นไม่ต้องวาดก็ได้ ปกติแล้วตัวก็ไม่ได้วาด อืมปากนี่แล้วแต่คนจะวาดจะวาดแบบนี้หรือ นี้ก็ได้นะแต่ตูถนัดแบบ นี้ ที่มันน่ารักดี ไม่เป็นไร แล้วก็วาดหน้าอกหน่อยนะฮะคุณพี่ผู้ชายก็ไม่ต้องวาดนะ วาด ถามว่าตัวอายุเท่าไหร่ เพิ่งวันเกิดตัวเอง <laughs> ไม่แต่เลย ไปให้เดาเอง ตอนแรกโคตรน้อยใจวันเกิดอะ จาก เนี่ยที่พิงกี้จะไม่ให้ของขวัญแบบเลย อุตส่าห์วาดรูปให้ จริงๆนะกูเป็นคนขอเขาเอง <laughs> ว่าพิงกี้วาดรูปให้หน่อย แต่พิงกี้ก็ ไม่ได้วาดรูปให้แต่จะถือว่าวาดก็ได้นะคือมันเป็นไอ อาร์ พี จี Maker อะรู้จักปะ หรือว่ากูอ่านถูกว่าวะกูก็ไม่ใช่ไอ้พวกที่ เล่นเกมเทพอะไรกูกูเจอเกมหาอะไรกูก็เล่นหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเกมจีบสาว กูรู้สึกเหมือนไอตัวต้นแบบมาคอเซนเซ คุณเกเกมเมอร์รู้จักปะ ก็ต้องรู้จักอยู่แล้วคนที่ตุ๋ยโซล่าเป็นประจำ อืมอย่าไปฟ้องพี่กิเตอร์ แต่อย่าไปฟ้องโซล่าดิจริงๆเขาก็คงมีจิตใจที่กูชอบอยู่ อืมแล้วก็วาดตรงนี้เป็นส่วนของ ตก นี่แหละ คือให้ทุกท่านคิดมาก่อนนะฮะว่าจะวาดอะไรและท่าทางเป็นยังไง ซึ่งนี้ก็ยังไม่ได้คิดเลยว่าจะให้ท่าทางเป็นกี่นาทีแล้ว สิบเอ็ดสอนจะเร็วๆแต่ถ้าใครงงก็บอกมาได้ จะได้ บอก จะทิ้งลิงก์แฟนเฟซบุ๊กแฟนเพจไว้ที่ใต้ด้าน ด้านล่าง description ว่าถูกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้อีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว กูนักเรียนได้ขนาดนี้ โอเคได้ไง ไม่ได้ ของคนไม่เอา ยังไง ก็ แขนอีก แล้วก็ปัดแขนไปตรง ตัวของข้าพเจ้านี่จะเป็นคนตัวค่อนข้างใหญ่อยู่ หากใครถามว่าวาดเก่งมาตั้งแต่เกิดแล้วหรือไม่ คนเราต้องฝึก ไม่ฝึกไม่ได้ แบบ ไม่ค่อยดีหรอ นี่แหละ ฉลองก่อนเปิดเทอม เสร็จแล้วแล้วก็ไอ้ตัวนี้คือคุณจะลบเลเส้น layer ตรงไหนก็ได้ เห็นไหม สีอย่างอืมแม่ตอนนี้ก็ยังได้ นี่เสร็จแล้ว ก็ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะ บาย ก็คือสิ่งนี้อาจจะไม่ค่อยดี